วันนี้ ตรงกับวันเสาร์ที่ 3 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 ที่ ตำบลกุยบุรี อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โฮมมาตายี ฉันรุ่งโรจน์ใจแจ้ง ขอเปิด บอกวิธีการป้องกัน และบอกวิธีการรักษา หรือว่านำในการรักษา ของโรคโควิดทุกสายพันธุ์ แทนวัคซีน ทุกยี่ห้อ และแทนการรักษาที่โรงพยาบาล ด้วยการอ่านใบขอพร แผ่เมตตา อุทิศทาน ขอขมากรรม อโหสิกรรมให้กับโรคโควิด -19 และทุกสายพันธุ์ และให้กับเจ้ากรรมนายเวร ทั้ง 16 ชั้นฟ้า 16 ชั้นดิน ด้วยพระบารมีของพรหม หรือเทวดาที่แท้จริง ที่ยังเวียนว่ายตายเกิด อยู่นี่แหละ เพื่อบรรเทาความทุกข์ ของทุกๆคนในประเทศไทย เพื่อแบ่งเบาภาระรัฐบาล และเป็นทางเลือก ของท่านทุกๆคน ถ้าใครทำตามดังที่บอกได้ ทุกๆคน ไม่เกิน 15 วัน หายเป็นปกติ ยกเว้น คนที่ไม่ทำตาม โดยไม่ต้องกินยา และไม่เรียกร้องในการแนะนำ และในการ บอกวิธีรักษา แต่อย่างใด แล้วแต่ท่านจะให้ ไม่ให้ก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ตอนนี้ ยังไม่มีสถานที่ ถ้าใคร มีจิตเมตตา เกี่ยวกับสถานที่ ก็เรียนเชิญ ตอนนี้ ถ้าเป็นไปได้ สถานที่เป็นวัดร้าง มีต้นไม้ ให้ความร่มรื่น เป็นที่โล่งอยู่กับพระธรรมชาตินั่นแหละเหมาะสม ที่สุด ให้อากาศถ่ายเทสะดวก อย่างนั้นแหละ ใช่เลย ในเฟซ ฉันลองเข้าไปดูสิ รุ่งโรจน์ใจแจ้ง โฮมาตายี YouTube รุ่งโรจน์ใจแจ้ง ตาพลานบุญ ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ เบอร์โทร 083 042 3249 และในรูปภาพทั้งหลาย ฉันขอให้ท่านได้เห็นว่า โฮมมาตายี คือข้าวน้ำลมไฟดินนะเช็คดูบัญชีกรรม แล้วแต่จะให้นั่นคือเบอร์โทร แล้วก็โฮมทรัพย์ฤาชี และแล้วแต่จะให้ แต่ถ้าตายาย และเจ้ากรรมนายเวรไม่พอใจ ฉันค่อยบอก ขอให้เกิดทานบารมี โฮมาตายี คือข้าวน้ำลมไฟดิน เช็คดูบัญชีกรรมและบอกวิธีแก้กรรม ถ้าทำตามได้ ที่บอกไปสำเร็จทุกคน เบอร์โทร 0830423249 ฉันมาพักบอกวิธีการรักษาให้กับคนช่วยคนอยู่ แล้วก็โฮมาตายี รับทำพิธีต่างๆที่คุณต้องการ เช่น ขึ้นบ้านใหม่ 2ชุบราศี 3คนที่ถูกของหรือถูกตายาย 4รับคืนขันครูสิ่งของที่ท่านทั้งหลายบูชากันอยู่แหละ 5รับหรือศาลหรือตั้งศาล 6เหยียบศีล 7เด็กเป็นซางหรือขี้แยหรือดื้อรั้น 8บอกวิธีการรักษาโรคต่างๆ และว่านำในการรักษา เช่น โรคมะเร็ง โรคเอดส์ อัมพฤกษ์ และโรคอื่นๆ อย่างเช่น โรคโควิด -19 ทุกสายพันธุ์นี้ก็เช่นกันครับนะและก็ขอฝากสื่อนี้ให้ท่านทั้งหลายช่วยดูและสังเกตและก็แผ่กระจายไปถึงยังผู้นำของประเทศนะครับ เพื่อได้ช่วยคน เพราะคำว่าเทวดาที่แท้จริงยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่เป็นฉันเป็นคุณนั่นแหละ แต่ส่วนมากที่ผ่านมาคือหลงกันอยู่ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เช่นกันนะโฮมาตายี เขาเหล่านี้ ต้องการไปผุดไปเกิด แล้วจ้าก็คือเนี่ยรูปของกุมารทองหรือลักษณ์หรือยมหรือ รูปของ แม่นางตะเคียน ที่ เขาเอา มาคืน ถามว่าทำไมเขาถึงเอามาคืนขันครูขันตายายที่เขาบูชาประมาณ 7-8 ปี ที่ผ่านมาเนี่ยแต่ก่อนโน้นอ่ะเขาประสบความสำเร็จในการบูชาทุกเรื่อง แต่แล้วเสร็จว่า 7-8 ปีที่ผ่านมาไม่ประสบความสำเร็จหลังจากนั้นฉันได้ขึ้นมาในสถานที่แห่งนี้เลยเขาก็รู้เลยก็มาถามฉันก็ลองให้เขาไปทำตามดู ก็คือ อ่านใบขอพร เนี่ย โฮมาตายี นะความหมายก็คือข้าวน้ำลมดิน ใครไม่ได้กินก็ตายหมดศักดิ์สิทธิ์กว่าใครในโลกนี้นะ แล้วก็ ในเหตุผลในใบนี้ของเทพเทวดาที่แท้จริงก็คือเวลาพระพุทธเจ้าแผ่เมตตายังต้องให้เทวดานำส่งนี่แหละใช่เลย ต่อจากนั้นโอมาตายีมาก่อนต่อจากนั้นก็คือนโมสามจบต่อจากนั้น ข้อหนึ่งนั่นแหละครับ อันนี้ฉันจะไปเร็วๆต่อจากนั้นลงมาถึงข้อ2ก็ตามนี้ ข้อ3อยู่ตามนี้ใน YouTube ในเฟซมีนะครับข้อ4ข้อ5เพราะฉะนั้นเขาอ่านแต่ตรงนี้ ลองเอาไปทำดูประมาณเดือนหนึ่งเดือนกว่าๆหน่อยๆเขาก็เอาตัวนี้มาคืนนี่ก็คือเป็นที่มาพอเป็นสังเกตครับแล้วก็ ใน เฟซใน สื่อตรงนี้ครับขอกระจายให้กับทุกๆคนได้ทราบว่าได้เข้าใช้ปัญญาตัวเองก็ได้ไม่จำเป็นต้องเรียนสูงนะครับแล้วก็ฉันไม่ได้บ้าฉันไม่ได้เสียสติแต่ฉันให้พิสูจน์ทุกเรื่องนะถ้า ฮะอย่าเชื่อแต่ให้พิสูจน์วิธีไหนก็ให้คุณเนี้ย ลองพิสูจน์ดูเถอะครับนะ เอาขอให้ท่านทั้งหลายเกิดธรรมมีประสบความสำเร็จและก็ได้พบแต่สัจธรรมความจริงอีกทีหนึ่งแล้วก็นี้ตอนที่ว่าโควิด -19 อยู่ที่ตอนนั้นฉันติดอยู่ที่หนองคายนะนี่เขียนป้ายเพื่อจะไปพบผู้ว่า นะ คือโฮมาตายีก็คือข้าวน้ำลงไฟดินแล้วก็โควิดคือ เพื่อนที่รักของฉันนะที่อยู่ที่ ตำบล อะไรนะ หนองสองห้องนะตอนนั้นพักอยู่ที่หนองสองห้อง อยู่ประมาณเกือบ 2 เดือนแหละนะติดโควิดอยู่ด้วย หลังจากนั้นก็เดินทางลงโอเคนะครับนี่ก็คือพอเป็นสังเขป